เอาออกก่อน วางบ่อปลาไปให้นู่นก่อน บ่อนู่นก่อน แล้วไอ้ยัดไอ้ตัวเนี้ย หาไม้ยาวๆ ไม้ยาวๆ เนี่ย ให้เล็กใส่ให้ดัน
ต้องการว่าต้องโง่
เอ๊ะ ดัน ดัน ดันตานี้ใจหมดสันนะ เออ ใส่ด้านยาวอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ
เนี่ย
เออ มาบอม
ไม่เกิดเด้อนะ
เอาดัน ดันมา เดี๋ยว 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 ยกเสาแล้วนะ เออ
มา มา มา
เอา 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 ยัดเลย เอา ปล่อยบอม ปล่อย เอา តើយកស្ដីកល តើយកស្ដីកលក្នុងតិច
ได้
បើមានកូនកដារ ไอ้นี่ត្រៀប วิธีการใส่ท่อนะ เป็นท่อ 60 นะครับ บ่อพักสำเร็จนะครับ เป็นบ่ออัดแรง ใส่เสร็จก็เกาตามเลย เพราะว่ามันเป็นงานเร่ง บอมยกนิดหน่อย บอมยกนิดหน่อย เอา งัดหัวก่อน บอม หุบเข้าหน่อย เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไป ตามหน่อย ตามหน่อย
ปล่อย ปล่อยเลย ปล่อยเลย มันแลบเกินแล้ว ปล่อย เดินหน้าหน่อย เดินหน้าหน่อย บอม เบี่ยงมา เบี่ยงมา หุบเข้าหน่อย เออ เอา วางเบาๆ ปล่อย เอ มา เบี่ยงมา หาทางก่อน เอ๊ะ ตอนนี้ทำไมรถเยอะแท้ โอ้ วันนี้น่าจะร้อนเหมือนเดิมอะ เมื่อวานเนี่ยได้บรรยากาศอย่างดีนะ แต่วันนี้นี่แดดจ้าเลย เออ เคลียร์ ปัดอันนู้นมานี่เลย ให้มันสโลปสโลปหน่อยอะบอม ไม่ต้องนี่มาหรอก เดินมา โอเค ปล่อยเลย ปล่อยเลย ยกอีกนิดหน่อย วาง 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 เนี่ย ปอปลาก็หนักพอแล้ว ดีนะที่เราตัดออกครึ่งหนึ่ง ถ้าไม่อย่างนั้นนี่ยกแต่ปอปลานี่ อย่างยับเลย นี่บอม บอมมาใส่อีก บอม เป็นท่ออัดแรงนะครับ ของ IQ ครับ เป็น คลส. ท่อ 60 เซนนะครับ บ่อพัก 1 เมตร วาง น่าจะกอลสะเดยกรมเด้ง
สรุปเนี่ย สรุป 5 เซนเนี่ย นี่หมอ
เดี๋ยวน่าจะกอลเสร็จเลย ยกสะเดยกอลใต้ตะบาน หนุนนิดหน่อย เออ วาง โอเค นิดๆ หน่อยๆ ก็เอาไป มา ไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ